นี่คือพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ นั่นก็คือพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากร หรือผู้คนทั่วไปเรียกกันว่า หลวงพ่อทองคำค่ะ เป็นพระพุทธรูปทองคำที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดไตรมิตร เดิมชื่อวัดสามจีนค่ะ ซึ่งหลวงพ่อทองคำประดิษฐานอยู่ที่ชั้น 4 ของพระมหามณฑปค่ะ โดยพระมหามณฑปหลังนี้สร้างขึ้นแทนพระมณฑปหลังเก่า สร้างเสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2553 ค่ะ ทั้งนี้ที่ชั้น 2 ของมหามณฑปเป็นศูนย์ประวัติศาสตร์เยาวราช ส่วนที่ชั้น 3 ก็เป็นห้องจัดแสดงนิทรรศการพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรค่ะ หรือว่าหลวงพ่อทองคำนั่นเอง จุดเด่นอยู่ที่การนำเสนอเรื่องราวความเป็นมาเกี่ยวกับหลวงพ่อทองคำอย่างรอบด้าน ตั้งแต่กำเนิดพระพุทธรูป ประวัติความเป็นมา และวิธีการสร้างองค์หลวงพ่อทองคำค่ะ ตลอดจนเหตุการณ์และก็การเดินทางครั้งต่างๆ ของหลวงพ่อทองคำด้วย